สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนๆช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ มาเจอเจอกันเหมือนเช่นเคยกับเบนเทพบอลนะครับ มาเจอเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีบทความดีๆสำหรับเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าเชียร์มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี วันละสามคู่ในหน้าช่องที่น่าเชียร์กันเหมือนเช่นเคย เพิ่มเติมคือความฟินที่วางไว้ให้ในหมู่บ้านนะครับ ใครที่ติดตามแนวทางในหมู่บ้านกันไป จุกจุกฟินฟินกันต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้เริ่มเดือนใหม่ เริ่มอะไรใหม่ๆ ขอให้ปังปังเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ กับวันจันทร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โปรแกรมฟุตบอลช่วงยูโรรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย ก็ยังเข้มข้นคึกคักกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทความบทวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนเทพบอลในหน้าช่องวันนี้ ก็ฝากไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานเทพบอลนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆวันแบบนี้ และที่สำคัญเลยใครอยากฟินใครอยากจุกไม่อยากได้รอช้าเปิดอกเปิดใจนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองก้าวขามาดูบรรยากาศในครอบครัวนะครับผม สามสี่ วันที่ผ่านมาจุกจุกฟินฟินกันยกตี้ จุกจุกฟินฟินกันยกบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ แค่เปิดใจมีอะไรก็ฟินกันอย่างแน่นอนนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไว้ให้สำหรับช่องทางการเข้าครอบครัว เข้าหมู่บ้านพีเข้าครอบครัวฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่รอช้านะครับ ฟุตบอลสามคู่ที่น่าเชียร์วันนี้ยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สอง คู่ และก็จะมองโคปาอเมริกาอีก หนึ่ง คู่นะครับ คู่แรกนะครับมองไปที่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ฝรั่งเศสจะเจอเจอกับทางเบลเยียมนะครับ ฝรั่งเศสเข้ามาเป็นรองแชมป์กลุ่มของกลุ่ม ดี นะครับ กลุ่ม ดี ก็เข้ามา สาม ทีมคือออสเตรียแชมป์กลุ่ม ฝรั่งเศสรองแชมป์กลุ่ม และก็ลำดับ สาม ที่ดีที่สุดอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับ ส่วนเบลเยียมนะครับก็มาเป็นเข้าเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาเป็นรองแชมป์กลุ่มของกลุ่ม E เหมือนกันนะครับ กลุ่ม E เข้ามา สาม ทีมก็โรมาเนียเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่ม เบลเยียมเป็นรองแชมป์กลุ่ม แล้วก็สโลวาเกียเป็นลำดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ฝรั่งเศสเจอเบลเยียมนะครับ โจทย์เปิดมาก่อนเกม เขามองว่าเป็นทางฝรั่งเศสที่ดูดีกว่าเปิดมาปอปาตากลมเก้าสิบ นาทีฝรั่งเศสวันนี้ต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆใน เก้าสิบ นาทีถ้าออกเสมอฝรั่งเศสหูขาดข้างหนึ่ง เรามามองผลงานในช่วงที่ผ่านมากันหน่อยนะครับสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มฝรั่งเศสไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเก็บได้ ห้า แต้ม เป็นการชนะออสเตรีย หนึ่งศูนย์ เสมอเนเธอร์แลนด์ ศูนย์ ศูนย์ และนอนัดที่สามเสมอโปแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางเบลเยียมเข้ามาเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มชนะหนึ่งแพ้หนึ่งและก็เสมอหนึ่งนะครับนัดแรก เซอร์ไพรส์คือการแพ้สโลวาเกียหนึ่งประตูต่อศูนย์และก็มาแก้ตัวได้ในนัดที่สองที่ชนะโรมาเนีย สองศูนย์ ปิดท้ายนัดที่สามเสมอกับยูเครนศูนย์ประตูต่อศูนย์ Head to Head ที่เจอเจอกันนะครับนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นทางฝรั่งเศสที่ เบียดชนะเบลเยียมมาสามประตูต่อสองนะครับ Head to Head ที่เจอเจอกันก็เป็นบอลที่สูสีเจอกันเจ็ดครั้งฝรั่งเศสชนะสามเบลเยียมชนะสองแล้วก็กินกันไม่ลงอยู่สองเกมก็ต้องบอกว่า มาตรฐานเบลเยียมดู drop ลงไปเยอะนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับตัวผู้เล่นเก๋าๆอย่างลูกากูเดอะบอยอย่างนี้นะครับผลงานก็ไม่เข้าขั้นที่จะดีเท่าไหร่นะครับมาเจอเจอกับเต็งสองยูฟ่าอ่าเต็งสองยูโรในปีนี้อย่างทีมตาไก่ฝรั่งเศสขุมกำลังนักเตะคุณภาพนักเตะดูดีทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้แล้วยังมองว่าด้วยกระแสด้วยโมเมนตัมด้วยอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่เปิดมาวันนี้นะครับผมกระแสณวันนี้ก็ไหลทางฝรั่งเศสด้วยคู่แรกที่น่าเชียร์เบนแนะนำเลือกเชียร์ฝรั่งเศสจะเบียดชนะเบลเยียมแล้วผ่านทะลุเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายเป็นคู่แรกที่น่าเชียร์ต่อในคู่ที่สองที่น่าเชียร์ในรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายอีกหนึ่งคู่นะครับคิกออฟเวลาตีสองตรงเลยระหว่างโปรตุเกสจะเจอเจอกับทางสโลวีเนียโปรตุเกสเข้ารอบมานะครับเป็นแชมป์กลุ่มของกลุ่ม F ส่วนสโลวีเนียเข้ามาเป็นลำดับสามที่ดีที่สุดของกลุ่ม C นะครับโจทย์วันนี้เปิดมาให้โปรตุเกสต้องบังคับชนะยังไม่พอนะครับต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองลูกภายในเก้าสิบนาทีค่อยจะเฮเต็มๆถ้าทำได้แค่ หนึ่งศูนย์ หรือชนะได้แค่อย่างเดียวสำหรับโปรตุเกสนะครับเสียหูไปข้างหนึ่งก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดที่โปรตุเกสเจอจอร์เจียก็พลิกล็อกพอสมควรเพราะว่าแพ้จอร์เจียไปถึงสองประตูต่อศูนย์ สามเกมในรอบแบ่งกลุ่มก็ทำผลงานได้ตามเป้านะครับคือการผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นการชนะสองเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมเก็บมาได้หกแต้มส่วนสโลวีเนียนะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก็เป็นทีมที่เสียประตูยากแต่ก็แนวรุกผลิตสกอร์ได้ยากเหมือนกันเพราะว่าสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มไม่ไม่ชนะใครก็จริงไม่แพ้ใครก็จริงแต่เสมอกันมาสามเกมเลยนัดแรกเสมอกับเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองเสมอกับเซอร์เบีย หนึ่งหนึ่ง แล้วปิดท้ายนัดที่สามในรอบแบ่งกลุ่มคือเสมอกับอังกฤษ ศูนย์ศูนย์ คือนัดที่เจอกับเดนมาร์กแล้วก็เจอกับทางอังกฤษเล่นดีมากนะครับเป็นทีมที่เสียประตูยากคุณภาพโดยภาพรวมเลยคือคุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ก็ต้องแก้ไขในคุณภาพแนวรุกมาเจอเจอทีมอย่างโปรตุเกสณวันนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นงานหนักซะเหลือเกินโอกาสที่จะล้มโปรตุเกสก็ค่อนข้างยากแต่ด้วยโจทย์ด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้นะครับเบนซ์ยังมองว่าสโลวีเนียวันนี้ในเก้าสิบนาทีนะครับผมถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินหนึ่งประตู แนะนำเลือกเชียร์ที่สโลวีเนียเป็นคู่ที่สองปิดท้ายคู่ที่สามที่น่าเชียร์ประจำวันนี้กับเบนซ์เทบอลนะครับเบนซ์ขอมองไปที่โคปาอเมริกานัดที่สามนะครับของกลุ่ม C คิกออฟเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาจะเจอเจอกับอุรุกวัยนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับโจทย์กำแพงเปิดมาคือเหมือไหนเหมือกันนะครับผมตอนนี้สถานการณ์ของกลุ่ม C นะครับจ่าฝูงตอนนี้ก็จะเป็นอุรุกวัยเก็บมาได้หกแต้มเต็มสองนัดติดนะครับชนะรวดเลยส่วนทางอันดับสองก็เป็นสหรัฐอเมริกาชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับนัดแรกคือชนะโบลิเวียสองประตูต่อศูนย์แล้วก็นัดล่าสุดคือการพ่ายให้กับปานามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเสียหายหนักมากส่วนทางอุรุกวัยที่เบนบอกว่านะครับผมตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม C อยู่นะครับสองนัดในโคปาอเมริกาก็เก็บชัยมาได้แบบแบบสบายสบายเลยสองนัดรวดนะครับนัดแรกชนะปานามา สามหนึ่ง นัดล่าสุดอัดโบลิเวียไปห้าประตูต่อศูนย์ Head to Head ที่เจอเจอกันนะครับย้อนกลับไปกระชับมิตรปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในบ้านสหรัฐอเมริกาอุรุกวัยบุกมาเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์เจอเจอกันมาสามครั้งสามคราวนะครับเป็นทางสหรัฐชนะหนึ่งครั้งแล้วก็กินกันไม่ลงสองครั้งเสมอกันมา สองสอง ถ้าเรามองจากทั้งอ่าสองสองเกมที่ผ่านมาของทางสหรัฐแล้วก็อุรุกวัยก็ต้องยอมรับว่าอุรุกวัยณชุดนี้คุณภาพแนวรุกค่อนข้างที่จะดุจัดแบบแบบแบบโหดสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับคุณภาพแนวรุกผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำแถมคุณภาพแนวรับก็ดีด้วยซึ่งมันแตกต่างกับทางสหรัฐอเมริกานะครับคุณภาพแนวรุกพวกเขาดีก็ตามจริงแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือคุณภาพแนวรับซึ่งวันนี้ด้วยโจทย์ด้วยกระแสที่เปิดมาถ้าวัดกันปอนต่อปอนแล้วเบนก็ยังมองว่าจะเป็นทางอุรุกวัยที่จะเบียดชนะไม่ได้หรือถ้าขี้เหร่จริงๆน่าจะยกหยวนกันไปคู่ที่สามที่น่าเชียร์เบนแนะนำให้เลือกเชียร์อุรุกวัยนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยสำหรับวันนี้นี่คือสามคู่ที่น่าเชียร์ประจำวันจันทร์ประจำเดือนใหม่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันยูโรสองคู่แรกนะครับคู่แรกเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ฝรั่งเศสจะเบียดชนะเบลเยียมและผ่านเข้ารอบต่อไปได้คู่ที่สองเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่สโลวีเนียใน เก้าสิบ นาทีถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่โปรตุเกสเปิดมาแล้วปิดท้ายแนะนำเลือกเชียร์อุรุกวัยสวยจัดๆเลยครับและสุดท้ายท้ายที่สุดเหมือนเช่นเคยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่อยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องอยากได้แนวทางที่มัน exclusive มากกว่าในหน้าโลกออนไลน์แบบนี้อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเปิดอกเปิดใจ มาทำความรู้จักกับเบนเทบอลถ้าได้รู้จักกันเดี๋ยวจะรักกันเองง่ายนิดเดียวนะครับ add ไลน์มาตามนี้ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับอย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนจะปักหมุดไว้ให้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว